สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้แอดจะมาสรุปลาวพัฒนาให้นะคะ บนล่างเนาะก่อนจะมาดูสรุปนะคะ มาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ การคำนวณนะคะ เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel นะคะ ของงวดที่แล้วนะคะ วันที่1พฤศจิกายนเนาะ เลขมันกลับกันนะคะ จากบนขึ้นล่างล่างขึ้นบนเนาะ อันนี้นะคะ ออก51บน ส่วนอันนี้ออก38ล่างนะคะ ก็ถือว่าหลุดน้องวันนี้ เอามาดูงวดถัดไปนี้นะคะ งวดนี้นะ แอดได้หลัก10นะคะ ที่803ถ้าเด่นนะคะงวดนี้เด่นที่หลัก10นะคะ เด่นที่เลข0นะคะ มันก็จะได้ เดี๋ยวจับคู่ให้ก่อนนะคะ84นะคะ แล้วก็85 86 87 04 05 06 แล้วก็07 34 35 36 แล้วก็37นะคะ ส่วนหลักหน่วยเด่นที่4 5 6นะคะ หลัก10เด่นที่เลข0นะคะ เด่นมากที่สุด แล้วก็เลข3นะคะ ทีนี้มาดูบนนะคะ บนหลัก10ได้1 2 4ส่วนหลักหน่วย หลักหน่วยได้8 8 9 0 1ก็จะจับคู่ได้นะคะ ได้18 19 10แล้วก็11 28 29แล้วก็20 21 48 49 40แล้วก็41เด่นหลัก10บน เด่นที่2กับ4นะคะ แอดขอดูหลักหน่วยก่อน หลักหน่วยเด่นที่ 901 901 มันจะได้ 9 ชุดนะคะ เพราะว่าแอดไม่แน่ใจว่ามันจะเด่นหลัก 10 ตัวไหน แต่แอดได้ 2 กับ 4 แต่ 1 ก็เด่นนะคะ ตัวนี้เด่นมากที่สุดนะคะ 40 40 แล้วก็ 40 49 41 ถ้าวิ่งนะคะวิ่ง 4 บนล่างนะคะ หรือวิ่ง 0 บนล่างก็ได้นะคะ ถ้าตัวเน้นนะคะ เน้น 4 4 0 4 4 1 แล้วก็ 4 4 9 เอาแค่ 3 ชุดนี้พอ แล้วก็ 4 ตัวนะคะ 0 4 0 3 4 4 0 แล้วก็ 0 4 4 1 3 4 4 1 นะคะ วิ่งบนนะคะ วิ่ง วิ่ง0กับ4วิ่งล่างนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะที่ แอดวิ่งบนกับวิ่งล่าง แอดให้ ตัวเดียวกันนะคะ0กับ4เห็นไหมคะ เดี๋ยวแอดย่อให้ดูนะคะ จะเห็นไหมเนี่ย ถ้ามันย่อ ต้องขออีกนิดนึงนะคะ ให้มันครบ เห็นแล้วเนาะ ใครจะวิ่ง4บนล่างก็ได้นะคะ วิ่ง0บนล่าง เพราะว่าแอดได้แค่นี้นะคะ เลขมันอาจจะออกมาแบบเนี้ย440 441 449แล้วก็อาจหรืออาจจะเป็น3 340 341 349เอาตรงนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวแอดเขียนให้เนาะ อ๋อไม่ใช่เนาะ เพราะว่าหลักหน่วยแอดเน้นที่เลข4เอาเนี่ยแหละค่ะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ จากช่องจับเลข channel นะคะ สวัสดีค่ะ